สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาพูดคุยอัปเดตข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ เราจะมา Just Talk กันนะครับ และอย่างในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึง series แอนิเมชันที่กำลังมาแรงฮอตสุดๆเลยนะครับตอนนี้ นั่นก็คือเรื่อง Gundam Requiem for Vengeance Gundam บทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาตทาง Netflix นะครับผมขอ review ในมุมมองที่ไม่ใช่เป็นแฟนเดนตายสาวกเดนตายของกันดั้มนะครับ ผมเองเนี่ยแทบจะไม่เคยดูแอนิเมชันกันดั้มเลยนะครับ มีดูแค่ภาคหนังโรงเนี่ยที่เป็นภาคคุคุรุสโดอันภาคเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็จะแค่แบบพอได้เห็นเห็นผ่านๆตานิดๆหน่อยๆนะครับ และคลิปนี้ก็จะไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญนะครับเผื่อให้คนดูที่เป็นแบบผมเนี่ยที่ไม่ใช่แฟนกันดั้มเนี่ยลองมาเปิดใจดูกับกันดั้มแอนิเมชันเรื่องนี้ครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหน สำหรับ series นี้นะครับ เป็นการวางพล็อตเรื่องที่โคตรเจ๋งเลยครับ โอ้โห เราจะคุ้นเคยกันนะครับว่ากันดั้มเนี่ยเขาเป็นฝ่ายพระเอกฝ่ายดีใช่ไหม แล้วก็พวกซีออนน่ะเป็นฝ่ายร้ายตัวโกง แต่ว่าเรื่องนี้เขากลับตาลปัตรกันหมดเลยครับ ฮะ โดยเนื้อเรื่องเล่าถึงจักรวรรดิซีออนเริ่มทำสงครามกับฝ่ายสหพันธ์โลก โดยเล่ามุมมองของฝ่ายซีออน มีอีเรียโซลารี นักบินของหุ่นซาคุทู หน่วยทหารพิเศษเรดวูฟที่ลงมาช่วยเหลือกองกำลังซีออนบนโลก พร้อมกับลูกทีมฝีมือดีของเธอเอง แต่แล้ว ความขนลุกขนพองสยองเกล้าก็เกิดขึ้นเลยครับ จู่ๆก็กลายมาเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยครับ หนีตายหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว เพราะถูกคุกคามจากฝีมือ mobile suit ของฝ่ายสหพันธ์โลก นั่นคือกันดั้มนั่นเอง ที่กลับกลายมาเป็นตัวร้ายหลักคอยไล่ล่าทำลายทุกอย่างของซีออนให้ราบคาบ จนได้ฉายาว่าปีศาจสีขาวเลยนะ แล้วมันอึดถึกมากๆ โดนโจมตีหนักแค่ไหนก็แทบไม่สะเทือนเลยครับ โกงไปปะเนี่ย จะเทพเกินไปแล้วนะ โอ้โห นี่มันหนัง slasher film หรือเปล่า ฆาตกรโรคจิตชัดๆ เป็นกันดั้มที่โคตรน่ากลัวนะครับ คอยไล่ล่าตามล่าทุกฝีก้าวเลยแบบตามมาติดๆเลยอะเป็นวิญญาณตามติดอินซีเดียสเลยครับ ด้วยความที่แต่ละซีนที่กันดั้มโผล่มาเนี่ย มันทรงพลังและน่ากลัวมากๆ อารมณ์เหมือนเจสันศุกร์สิบสามเนี่ย แล้วก็บวกกับก็อดซิลล่าที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ เป็นฆาตกรโรคจิตที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไล่เชือดฝ่ายซีออนยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งเขายังไม่เฉลยในตอนแรกๆนะครับว่าใครเป็นนักบินคนขับเจ้ากันดั้มฆาตกรโรคจิตตัวนี้ โดยเจ้ากันดั้มตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด จี อี Gundam อี เอ็กซ์ ที่ออกแบบโดยยามาเนะ คิมิโตชิ โดยมีแนวคิดให้กันดั้มตัวนี้ดูน่ากลัว จึงมีการนำเอาสีและรูปแบบจากโครงกระดูกมาใช้ในการออกแบบนั่นเอง ถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ การดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะมีความคล้ายๆกันดั้มในภาพ Mobile Suit Gundam The เอ เอ็ม เอส Team เพราะคนออกแบบก็คือคุณคิมิโตชิ ยามาเนะคนเดียวกันนั่นแหละครับ แล้วก็เหล่า Mobile Suit ในเรื่องนี้ครับ ก็จะมีทั้งเหล่าแก๊งซาคุทูในหน่วย Red Wolf ก็นำทีมโดยนางเอกนะครับ แล้วก็ ลูกทีมของเขาทั้งหลายก็เป็นซาคุทูกันหมดเลย จะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ อย่างเช่นหัวไหล่บางคนก็จะขับซาคุที่แบบหนามนิดนึงบางคนก็จะเป็นแบบหนามแหลมๆยาวขึ้นอะไรประมาณนี้แตกต่างกันนิดเดียว และกูฟนี่ก็ตัวขโมยซีเลยครับ โผล่มาแต่ละทีนี้เท่มากๆ ซาคุแท้งอันนี้ก็เจ๋งนะครับผมชอบ ส่วนฝ่ายสหพันธ์ก็นำทีมโดย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด จี อี Gundam อี เอ็กซ์ จิม อันนี้โอ้โหเป็นคู่หูกับกันดั้มเลยนะครับ มาช่วยช่วยรบ Assault Gun Tank อ่าอันนี้ก็เอามาไฟกับซาคุแทงครับ อ่าส่วนทางด้านของเล่นกันพลาเนี่ยใครเล็งๆไว้นะโอ้โหและยิ่งได้ดู series เรื่องนี้นะครับ ผมว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยมีโดนแน่นอนโอ้ยอย่างผมนี่เล็งตัวนี้เลยครับโชโคคิน เจ้ากันดั้มไอ้ฆาตกรโรคจิตสีขาวเนี่ย มันทำเป็นเหล็กนะครับโอ้โหเจ๋งมากอย่างสวยแล้วเปิดไฟได้ด้วย อ่าและส่วนที่ตอนนี้สินค้าออกมาแล้วก็น่าจะมีพวกที่เป็นกันพลาทั้งหลายนะครับก็เห็นหลายคนเขาก็ได้สินค้าแล้วก็ต่อกันมาเพลินๆกันไปแล้ว เนี่ยบอกแล้วใครดูแล้วเนี่ยไม่รอดแน่นอน ความรู้สึกหลังที่ได้ดูหกตอนยาวๆรวดๆเลยนะครับยอมรับเลยนะครับว่าเป็นผลงานที่ชวนให้ลุ้นให้ดูติดตามตลอดแบบ ไม่อยากจะละสายตาเลยไม่อยากจะลุกไปไหนเลยด้วยซ้ำทางด้านคนดูก็จะได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตต่างๆของผู้คนในฝ่ายซีออนบ้าง ที่ก็ไม่ได้แตกต่างจากฝ่ายสหพันธ์เลยมีทั้งความรักความสามัคคีความเป็นห่วงเป็นใยพวกพ้องความมุ่งมั่นที่ตั้งเป้าหมายจะโค่นล้มทำลายอีกฝ่ายให้จงได้นั่นเองครับแกนหลักของหนังนะครับเขาก็พยายามสื่อความหมายได้ดีนะหนังเขาพยายามจะพูดถึงความหวังการอยู่ร่วมกันในอนาคตที่ปราศจากสงครามจริงๆแต่ฉากตอนท้ายฉากอีมิเลียปะทะกับไอ้กันดั้มโรคจิตเนี่ย โอ้ค่อนข้างขัดใจนะครับอ่ะดูนะผมก็มั่นใจว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนผมนะครับมันขัดใจจริงๆอ่ะและเหตุผลในตอนจบของนางเอกเนี่ยมันก็ดูฟังดูแปลกๆดูดูมันย้อนแย้งยังไงไม่รู้เนาะ อันนี้ผมแบบ ถ้าจะให้คะแนนนะขอหักตรงนี้เลยอ่ะมันดูแปลกๆจริงๆอ่ะโดยรวมนะครับ series เรื่องนี้กันดั้มเรื่องนี้เขามอบความบันเทิงความสนุกความมันสะใจให้ผมมากๆครับผมก็ขอให้คะแนนสักเก้าเต็มสิบละกันหักไปหนึ่งคะแนนไอตอนท้ายๆเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะถือว่าดีนะครับ มันจริงๆมีไม่กี่เรื่องนะครับที่ทำให้ผมได้ดูยาวๆแบบมันดูได้แบบ non-stop ยาวๆจนจบเลยครับทำถึงจริง ผมค่อนข้างดีใจนะครับที่ได้เห็น visual ออกมาแบบนี้เลยทำให้แบบค่อนข้างเห็นความหวังที่จะเห็นฉบับ Live Action ฉบับภาพยนตร์เนี่ยหนังใหญ่เนี่ยเอามาสร้างเป็นแบบคนแสดงจริงๆเนี่ยน่าจะได้เห็นอีกไม่นานเท่าไหร่นะครับอ่ะคอยดูแล้วกัน โดยตัว series Gundam Requiem for Vengeance จะมีเพียงหกตอนเท่านั้นเชื่อสิดูแล้วจะกดหยุดไม่ได้เลยสนุกจริงๆก่อนจะจบคลิปทิ้งท้ายกันไปนะครับผมขอฝากข่าวอัปเดตกันนิดนึงครับเกี่ยวกับกันดั้มเนี่ยแหละเมื่อวันก่อนนี้เองก็ได้ทำการติดตั้งกันดั้มตัวเท่าจริงในงาน Osaka Expo สองพันยี่สิบห้า โดยจะเป็นตัวปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เอฟ ศูนย์ ศูนย์ Gundam Factory Yokohama ตัวดีตัวเดิมเพิ่มเติมคืออัปเกรดนิดหน่อยแล้วก็เอามาจับทำท่านั่งคุกเข่ามือชี้ฟ้าแล้วก็ให้ชื่อใหม่ว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เอฟ ศูนย์ ศูนย์ อี Gundam ครับ แต่เวอร์ชันนี้ลุกเดินขยับไปมาไม่ได้นะครับแบบเป็นนั่งเป็น statue อย่างนี้เลยโดยปู่ตัวเท่าจริงตัวนี้จะอยู่ใน Gundam Next Future Pavilion ในงาน Osaka Expo สองพันยี่สิบห้า งานจะเริ่มวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าครับ ใครที่เป็นสาวกปู่แล้วเคยไปดูกันดั้มที่โยโกฮาม่าหรือว่าใครไม่เคยไปเลยนะครับต้องขอบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ไปสักการะปู่ตัวเท่าจริงเป็นๆสักครั้งหนึ่งครับแต่ขอเตือนนะครับให้รีบจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมซัดแต่เนิ่นๆวันนี้เลยก็ได้ครับ เพราะผมเห็นแววว่าปีหน้าเนี่ยมีแบบโรงแรมเต็มโรงแรมแพงค่าตั๋วแพงแน่นอนครับเพราะว่ามวลมหาประชากรโลกนะครับเขาก็จะหลั่งไหลไปงานเอ็กซ์โปเนี่ยคิดดูแล้วกันคนทั่วโลกมาอัดอยู่ในโอซาก้าเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนอ่ะถ้าใครไม่อยากพลาดแนะนำรีบจองเลยครับ อ่ะและท้ายคลิปนี้ครับก็ชวนแฟนๆกันดั้มนะครับที่ได้ดูเรื่องนี้ series เรื่องนี้นะครับมาพูดคุยมาเมาส์กันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงมีความรู้สึกยังไงกับ series นี้ชอบไม่ชอบมาพูดคุยกันครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ